ฮัลโหลวันนี้ฝนตกแล้วคือ เรามีอีเวนต์เร่งด่วนมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนสักที่อะ <laughs> มาดูค่ะวันนี้เราอยู่กับใครฮะ โอ้เยสเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เด้อ เพื่อนบอกว่าเห็นดาราเต็มเลยแต่ว่าไม่รู้จักสักคนเลย <laughs> คืออะไร
คอนเหมือนดูหนังเลยเหรอ
จริงเหรอมีเหรอ
เห็นเขาซื้อน้ำ
แล้วเราจะซื้อปะ
อยากซื้อแต่ซื้อตรงไหน
ติดปะปกติก็ไม่ค่อยติดแต่เพื่อนซื้อก็จะกิน <laughs> ตื่นเต้นมากคนเยอะมาก เหรอ ตื่นเต้นแล้วใช่ปะ แกเขาคือใคร
พี่เอนะมาด้วยกัน
ทุกคนคือ เราได้นั่งใกล้มาก ฮัลโหลเนี่ยคือติดแล้วอะไร เรานั่งหน้าสุดเลยฮะทุกคนฮะ
ตื่นเต้น
ข้างบนอีกเป็นแสนล้านชีวิตนะ แต่เราได้นั่งหน้าสุดค่ะ
ทำไม หน้ากูหล่อนจังเลย
หลอนทั้งสองคนนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ต้องตกใจค่ะ
ไม่ใช่ผีนะคะ
ความรู้สึกเป็นไงคะ
สนุกมากเลยค่ะ ลิงกับตัวเอกหล่อมาก
ตอนกลางคืนแล้วสวยมากดูดิ บายบาย หลับแล้วนะ